รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการฟังให้ได้ศัพท์ เพราะการฟังคือจุดเริ่มต้นของการพูดนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเราก็จะมีคำศัพท์ภาษาเวียดนามในอาชีพที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมกันครับ ว่าแต่เรา คุณลิ้น โห นี่เปิดรายการแล้วนะครับเนี่ย ทำไมถึงนั่งหลับแบบนี้ล่ะครับ
อ่าลินเผลอหลับไปเหรอคะ
อ๋อ ไม่ได้หลับอย่างเดียวหรอกครับคุณลิน กลซะด้วยครับ
งั้นเปิดรายการใหม่ได้ไหมอะ
อ๋อไม่ทันแล้วครับคุณลิน
โอ้
กลเสียงดังขนาดนี้ผมนี่ตกใจเลยนะครับ
ตายจริงถ้าอย่างนี้ต้องหาคนผิดแล้วล่ะค่ะเนี่ยคนผิด
อ๋อ พี่ตากล้องใช่ไหมครับ
คุณนั่นแหละ
ทำไมครับคุณลิน
ก็คุณเอสนะสิคะลืมไปแล้วเหรอตอนเที่ยงพาลินไปกินอะไรเนี่ย
ก็ร้านสเต็กร้านประจำแล้วก็ร้านที่อร่อยที่สุดในย่านนี้ไงครับคุณลิน
ใช่แล้วค่ะมันอร่อยมากลินก็เลยกินไปเยอะเลยค่ะเนี่ย
อ้าวก็คงเยอะแหละครับ ถ้าไม่เยอะก็คงไม่มานั่งหลับขนาดนี้หรอกครับ
ใช่แล้วค่ะพอมันอิ่มใช่ไหมหนังตาก็เลยหย่อนแบบนี้ไงคะ
บอกเลยนะครับคุณรินไม่ได้ไปกินง่ายๆนะครับ
ค่ะ
วันนี้ที่เราไปกินกันเนี่ยจะต้องเป็น
ทำไมอะคะ
วี ไอ พี โทรกลิ้งเดียวเลยนะครับ
โอ้โห วี ไอ พี โทรกลิ้งเดียวได้กินเลยใช่ไหมคะ
เปล่า ก็ต่อคิวเหมือนคนอื่นแหละครับคุณลิน
วี ไอ พี ตรงไหนคะเนี่ย
<laughs> ว่าแต่คนเยอะเหมือนกันนะครับคุณลินที่ร้านเนี่ย
คนเยอะซะจนรินเนี่ยอยากเปิดร้านสเต็กเองเลยนะคะเนี่ย
ถือว่าเป็นความคิดที่ดีนะครับ ว่าแต่มาเปิดที่ไทยเราก็เป็นคู่แข่งเขานะสิครับ
อืมจริงด้วยค่ะ
งั้นเราไปเปิดที่เวียดนามดีไหมครับคุณลิน
ก็ดีนะคะถ้าอย่างนั้นเรามาลองสวมบทบาทเป็นเปิดร้านสเต็กกันดีไหมคะ
ได้ครับผม ว่าแต่จะไปเปิดร้านสเต็กที่ประเทศเวียดนามเนี่ย ไม่ค่อยมั่นใจเรื่องของคำศัพท์เลยครับคุณลิน
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวรินสอนคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับร้านสเต็กให้เอง
ดีเลยครับ
ถ้าอย่างนั้นคำแรกนะคะหนีไม่พ้นคำว่าสเต็กแน่นอนนะคะนอกจากเราใช้ทับศัพท์ภาษาอังกฤษไปได้แล้วเนี่ยนะคะภาษาเวียดนามนะคะสเต็กใช้คำว่า
อ่า
bít tết
บิตเต็ด
ใช่ค่ะ bít tết ก็คือสเต็กค่ะ
อ๋อ ที่เขาจะเอาเนื้อสัตว์ต่างๆใช่ไหมครับมาเป็นสเต็ก แล้วคำศัพท์พวกนี้จะต้องมีอะไรบ้างครับคุณลิน
ใช่ เนื้อสัตว์ต่างๆใช่ไหมคะถ้างั้นเริ่มจากเนื้อวัวแล้วกันนะคะเนื้อวัวนะคะภาษาเวียดนามพูดว่า
ครับผม
thịt bò
ถิดบ่อคือเนื้อวัว
ใช่แล้วค่ะถ้าได้ยินคำนี้ก็หมายถึงเนื้อวัวนั่นเองนะคะต่อไปเป็นเนื้อหมูนะคะเนื้อหมูก็คือ
อืม ครับผม อืม
thịt lợn
ถิดเลิน
ใช่ค่ะ thịt lợn ก็คือเนื้อหมูหรือถ้าเราไปที่ภาคใต้หรือว่าภาคกลางของเวียดนามนะคะ
ครับผม
เราอาจจะได้ยินคำว่า thịt heo
ถิดแฮว
ก็คือเนื้อหมูเหมือนกันค่ะ
อ๋อ อ
อืม ต่อไปนะคะเป็นเนื้อไก่นะคะเนื้อไก่ก็คือใช้คำว่า
ครับผม
thịt gà
Thịt gà
พอจับใจความได้หรือยังคะคำว่าเนื้อใช้คำว่าอะไร
Thịt ครับ
เก่งมากเลยล่ะค่ะ ต่อไปนะคะ ปลานะคะ ปลาก็พูดว่า thịt cá
Thịt cá
ก็คือเนื้อปลานะคะ gà ก็คือไก่
ครับผม
cá ก็คือปลานั่นเองค่ะ
ปลาอืม
ประมาณนี้ค่ะ
ครับผม
นอกจากนั้นนะคะยังมีเนื้อส่วนต่างๆที่ถูกนำมาใช้ทำเป็นสเต็กด้วย
เอ๊
อย่างเช่น
อย่างเช่น มันจะมีเนื้อที่ติดกระดูกอะครับคุณริน
อ๋อ pork chop ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
pork chop เนี่ยเราสามารถใช้ทับศัพท์ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าในภาษาเวียดนามเนี่ยเราก็จะพูดว่า thịt lợn
Thịt lợn
Phần vai gáy
Phần vai gáy.
ใช่ค่ะ thịt lợn phần vai gáy ก็คือ pork chop นะคะ
Thịt lợn phần vai gáy
ค่ะ ต่อไปนะคะเป็น
อืม
T-bone นะคะ
ครับ
T-bone นะคะ ภาษาเวียดนามนะคะ ก็จะพูดว่า Xương hình chữ T
Xương hình chữ T
ใช่ค่ะ Xương hình chữ T ก็คือ
อื ม ครับ
T-bone นั่นเองค่ะ
แล้วคำศัพท์อื่นๆมีอีกไหมครับ
มีค่ะ อย่างเช่น อันนี้ลินชอบกินนะคะก็คือซี่โครงหมู
อืม อา
นะคะ ซี่โครงหมูนะคะ ภาษาเวียดนามพูดว่า sườn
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 ก็คือซี่โครงหมูนั่นเอง
ใช่ค่ะ
แบบนี้ถ้าเกิดเราเจอกับลูกค้านะครับที่เข้ามาร้านสเต็กของเรา เราจะถามลูกค้าว่ารับอะไรดี จะต้องพูดว่ายังไงดีครับคุณริน
รับอะไรดีใช่ไหมคะ เราจะพูดเป็นประโยคภาษาเวียดนามว่า Bạn dùng gì ạ? Bạn dùng gì ạ?
Bạn dùng gì ạ?
ใช่ค่ะ Bạn dùng gì ạ? ก็คือคุณรับอะไรดีครับ
ครับผม
ดีคะ
ก็จะมีหลากหลายเมนูที่เขาชอบใช่ไหมครับ ให้คุณรินช่วยยกตัวอย่างหน่อยครับ
ใช่ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เป็นสเต็กหมูนะคะ ก็คือ bít tết lợn
Bít tết lợn
หรือเป็นสเต็กไก่ bít tết gà
Bít tết gà
หรือเป็นสเต็กปลา bít tết cá
Bít tết cá
ใช่ค่ะ ต้องตั้งใจฟังให้ดีๆนะคะว่าเขาสั่งเนื้ออะไร
ครับผม
bít tết lợn
Bít tết lợn
ก็คือเนื้อหมูนะคะ bít tết gà ก็คือสเต็กไก่
อ๋อ
ส่วน bít tết cá ก็คือสเต็กปลา
Bít tết cá
ใช่ค่ะ
ก็คือสเต็กปลานั่นเองนะครับ
อืม หลังจากนั้นนะคะเราอาจจะถามลูกค้านะคะว่ารับความสุกนะคะที่ระดับไหน
ครับ อา แบบนี้เราก็จะมีคำศัพท์แยกใช่ไหมครับคุณริน
ใช่ เยอะแยะมากมายเลย แต่ก่อนอื่น
งั้นคุณรินช่วยสอนผมหน่อยนะครับ
ได้สิคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราถามก่อนเนาะว่าเอาความสุกที่ระดับเท่าไหร่ระดับไหนนะคะก็จะพูดเป็นภาษาเวียดนามว่า
ครับ อืม
mức độ chín nào
Mức độ chín nào
mức độ chín nào ใช่ค่ะ mức độ ก็คือระดับ chín ก็คือสุกนะคะ nào ก็แปลว่าไหน mức độ chín nào
อ๋อ คุณรินครับ Mức độ chín nào
ค่ะ ได้สิคะ mức độ chín nào นะคะ ยกตัวอย่างเช่น rare rare ก็คือดิบนะคะ rare เนี่ยก็จะพูดเป็นภาษาเวียดนามว่า
ครับ
tái
Tái
ใช่ค่ะ ดิบก็คือ tái ต่อไปนะคะ medium rare นะคะหรือว่าสุกค่อนไปทางดิบนะคะก็จะพูดว่า
ครับ อืม
tái vừa
Tái vừa
ถ้าสมมติปานกลางนะคะ ก็จะคือ medium เนาะ medium เนี่ยเราก็จะพูดว่า
ครับ
tái chín
Tái chín
ใช่ค่ะ ส่วนนะคะ done หรือว่าสุกเนี่ย
อืม
นะคะเราก็จะพูดว่า chín vừa
Chín vừa
หรือหลายคนนะคะก็จะชอบกินสุกมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
หรือ well done เนี่ยเราก็จะพูดเป็นภาษาเวียดนามว่า chín
จีน
ใช่ค่ะ ก็คือสุกมากๆ
อ๋อ
ประมาณนี้ค่ะ
นอกเหนือจากระดับของความสุกแล้วนะครับคุณริน
ค่ะ
ยังจะมีบางคนชอบทานอะไรเพิ่มเติมนอกเหนือจากสเต็กด้วยครับคุณริน
อ๋อ ถ้าอย่างงั้นเราก็ต้องถามนะคะว่ารับอะไรเพิ่มไหม นอกเหนือจากสเต็กอย่างงี้เนาะ
อืม ใช่ครับ
รับอะไรเพิ่มไหมนะคะ ก็จะพูดเป็นภาษาเวียดนามว่า Bạn dùng gì thêm không? Bạn dùng gì thêm không?
Bàn dùng gì thêm không
ก็คือรับอะไรเพิ่มไหม
อืม
Bạn dùng gì thêm không? คุณเอสคะแล้วถ้าลูกค้าบอกว่ารับล่ะคะ
ครับผม
จะพูดว่าไง
ก๋อครับ
โอ้โฮ แล้วถ้าไม่รับล่ะคะ
คงครับผม
โอ้โฮ เก่งแบบนี้เนี่ย สุด ๆ เลยค่ะ
<chuckles> จำได้แค่นี้แหละครับคุณริน <chuckles>
โอ้โฮ นึกว่าจะแน่เสียอีก
ไม่ใช่ครับ
โอเค ถ้าอย่างงั้นเดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำศัพท์ต่อเลยดีกว่า
ได้ครับ
นะคะอย่างที่บอกไปนะคะว่าลูกค้าอาจจะสั่งอย่างอื่นเพิ่มเติมนอกเหนือจากสเต็กใช่ไหมคะ
อืม
อย่างเช่น สปาเกตตี
ครับ
นะคะ สปาเกตตีนอกจากใช้ทับศัพท์ได้แล้วเนี่ย เราพูดเป็นภาษาเวียดนามว่า Mì Ý xào
หมี่อีสาว
ใช่ค่ะ Mì ก็คือเส้นนะคะ Ý ก็คือมาจากคำว่าอิตาลีนะคะ
ครับ
xào ก็คือผัด Mì Ý xào
หมี่สาว
ใช่ค่ะ นอกจากนั้นอาจจะเป็นไส้กรอกนะคะไส้กรอกนะคะ
ครับ
ภาษาเวียดนามพูดว่า Xúc xích
ซุกซิก
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดเป็นลูกค้าที่เป็นเด็ก ๆ มาสั่งไส้กรอกจะพูดว่า
Xúc xích
ถ้าเป็นสาว ๆ ขึ้นมาหน่อย
โอ๊ย
จะพูดว่ายังไงดีครับ
ก็ซุกซิกเหมือนกันนั่นแหละค่ะแหม
อ๋อ โอเคๆ นึกว่าจะมีแบบเปลี่ยนเสียงบ้างอะไรบ้าง
<chuckles>
ก็จะเป็นซุกซิกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
งั้นผมก็จะต้องตั้งใจฟังดี ๆ แล้วล่ะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เด็ก ๆ เนี่ยชอบทานเฟรนช์ฟรายใช่ไหมคะเฟรนช์ฟรายนอกจากใช้ทับศัพท์แล้วเนี่ย
อืม
เราพูดเป็นภาษาเวียดนามได้ด้วยนะคะ พูดเป็นภาษาเวียดนามว่า Khoai tây chiên
Khoai tây chiên
ใช่ค่ะ Khoai tây chiên
Khoai tây chiên
Khoai tây ก็คือมันฝรั่งนะคะ chiên ก็คือทอด นอกจากเป็นเฟรนช์ฟรายหรือว่ามันฝรั่งทอดแล้วเนี่ยจะเป็นมันฝรั่งบดได้ด้วยนะ
อืม ครับผม
มันฝรั่งบดนะคะ ภาษาเวียดนามนะคะ ก็จะพูดว่า Khoai tây nghiền
Khoai tây nghiền
ใช่ค่ะ Khoai tây nghiền ก็คือมันฝรั่งบดค่ะ
อืม
ต่อไปนะคะ สาวๆ healthy เนี่ยอาจจะชอบทานสลัดใช่ไหมคะก็ใช้ทับศัพท์ได้เลยคำนี้ในภาษาเวียดนามก็คือสลัด
อืม ครับผม สลัด
ใช่ค่ะ เมนูเยอะแยะมากมายเลย
อืม
เป็นอะไรคะ
<coughs> เมนูเยอะขนาดนี้ติดคอแล้วครับคุณริน
<chuckles> โอ้โฮ แบบนี้ต้องรับเครื่องดื่มอะไรดีไหมคะ
ใช่ครับ ว่าแต่ภาษาเวียดนามต้องพูดว่ายังไงครับคุณริน
รับเครื่องดื่มอะไรนะคะ ภาษาเวียดนามพูดว่า Bạn dùng đồ uống gì
Bạn dùng đồ uống gì อ๋อ
ใช่ค่ะ ก็คือรับเครื่องดื่มหรือว่าจะดื่มอะไรดี
อืม
ชอบน้ำอะไรบ้างคะ
ขอเป็นน้ำอัดลมแล้วกันครับ
โอ้โฮ ก่อนจะไปน้ำอัดลม น้ำเปล่าดีกว่าค่ะดีต่อ
อ๋อ ได้ ๆ ๆ ครับ
<chuckles> ดีต่อสุขภาพนะคะ
ครับผม
น้ำเปล่านะคะ ภาษาเวียดนามพูดว่า Nước trắng
Nước trắng
ใช่ค่ะ Nước ก็คือน้ำ Trắng ก็คือสีขาวเออ
อ๋อ
น้ำเปล่านั่นเอง
Nước trắng Nước trắng
ใช่ค่ะส่วน
แต่ผมก็ยังชอบน้ำอัดลมอยู่ดีแหละครับคุณริน
โอเค ได้ค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำศัพท์น้ำอัดลมนะคะ
ครับ
น้ำอัดลมเนี่ย นอกจากเราจะพูดคำว่าโกกานะคะ
โกกา
เราก็จะพูดว่า Nước ngọt có ga
Nước Nước ngọt có ga
Nước ngọt có ga ค่ะ ก็คือน้ำหวานที่มีแก๊ส Nước
อ๋อ
น้ำ ngọt หวาน có มี ga ก็คือแก๊ส Nước ngọt có ga
อย่างที่บอกว่าชาวเวียดนามค่อนข้างพูดเร็วใช่ไหมครับคุณริน
ใช่ค่ะ
ไหนคุณรินช่วยสาธิตการออกเสียงแบบชาวเวียดนามให้ฟังหน่อยครับ
Nước ngọt có ga, thêm nước ngọt có ga, một nước ngọt có ga.
นั่น ก็คือ นั่นก็คือน้ำอัดลมนั่นเอง
ใช่ ก็คือการสั่งน้ำอัดลมนะคะ
อืม
น้ำเปล่าน้ำอัดลมไปแล้วนะคะ บางคนเนี่ยก็จะต้องการน้ำแข็งหรือว่าไม่กินน้ำแข็งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
เราอาจจะถามว่ารับน้ำแข็งไหม กินน้ำแข็งไหมนะคะ ภาษาเวียดนามก็จะพูดว่า Bạn có dùng đá không?
บ่ากอสุงดาคง
Bạn
บาน
ใช่ค่ะ Bạn có dùng đá không ก็คือรับน้ำแข็งไหม
อ๋อ บานก๋อ สุง
Dùng đá
ดาคง
không ถูกต้องค่ะ
ถ้าได้ยินแบบนี้แสดงว่า
รับ
รับน้ำแข็งไหมนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ถ้ารับก็จะบอกว่า có
ก๋อ
ถ้าไม่รับล่ะคะ
คงไงครับคุณริน
เก่งมากจำได้สองคำจริงๆนะเนี่ย <chuckles>
ถูกต้องครับ หลังจากที่เราได้ฟังคำศัพท์นะครับ
โอ้โห
แล้วก็ลองจับใจความดูบ้างแล้ว เดี๋ยวเราลองกลับมาทบทวนกันครับว่า ภาษาเวียดนามในการเป็นอาชีพร้านขายสเต็ก จะมีการพูดหรือว่าใช้คำศัพท์ยังไงบ้าง คุณรินครับ เริ่มต้นจากคำว่าอะไรดีครับ
ค่ะ ถ้าเวลาลูกค้าเดินมาเราต้องกล่าวคำทักทายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช้คำว่าอะไรคะ
ซินเจ้า
เก่งมากค่ะ Xin chào แปลว่าสวัสดีค่ะ
ครับผม
หลังจากนั้นนะคะเราอาจจะต้องถามลูกค้านะคะว่าคุณลูกค้าเนี่ยรับอะไรดีนะคะ ก็จะพูดเป็นประโยคภาษาเวียดนามว่า
อืม
Bạn dùng gì ạ?
บานสูงเสีย
ใช่แล้วค่ะรับเป็นอะไรดีคะ
อืม สเต็กหมูแล้วกันครับคุณริน
สเต็กหมูนะคะ ภาษาเวียดนามก็จะพูดว่า Bít tết lợn
บิตเต็ดเลิน
ใช่แล้วค่ะ
สำเนียงได้ไหมครับ
พอได้ค่ะ
<laughs>
แล้วหลังจากนั้นอาจจะต้องถามลูกค้านะคะว่ารับอะไรเพิ่มไหม
อ๋อ
ใช่ไหมคะ กินสเต็กอย่างเดียวอาจจะแบบไม่อยู่ท้องอืม
<chuckles> แล้วแบบนี้ต้องพูดว่ายังไงดีครับคุณริน
ถ้าถามว่ารับอะไรเพิ่มไหมนะคะ ก็จะพูดเป็นภาษาเวียดนามว่า Bạn dùng gì thêm không?
บาน สูง สี่เทม
Dùng gì thêm không?
คง
ใช่ค่ะ
อืม
ถ้ารับก็จะบอกว่า có
ก๋อ
ถ้าไม่รับ
คงไงครับ <chuckles>
ใช่แล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ลูกค้าอาจจะตอบว่าสลัดนะคะก็จะใช้ทับศัพท์ได้เลยก็คือสลัด
ใช่ครับ สลัด
ใช่แล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราอาจจะต้องถามลูกค้าว่าลูกค้าเนี่ยกินที่นี่นะคะ กินที่ร้านหรือว่ารับกลับบ้านดีนะคะ
ต้องพูดว่ายังไงดีครับคุณริน
ภาษาเวียดนามนะคะ ก็จะพูดว่า dùng đây
สูงเดย
hay mang về
ไฮมังเว
ใช่ค่ะ dùng đây ก็คือกินที่นี่หรือว่ากินที่ร้านนะคะ hay แปลว่าหรือ mang về ก็คือกลับ
อืม
dùng đây hay mang về ạ?
งั้นขอเป็นกินที่ร้านแล้วกันครับคุณริน
กินที่ร้านนะคะ ก็จะพูดว่า dùng đây
สูงเดย
ถูกต้องค่ะ
อืม
หลังจากนั้นอาจจะต้องถามลูกค้านะคะว่ารับเครื่องดื่มอะไรไหมใช่ไหม
ใช่ๆ ๆครับ
เผื่อติดคออะไรอย่างนี้
อา ต้องพูดว่ายังไงดีครับ
รับเครื่องดื่มอะไรไหมนะคะ ก็จะพูดเป็นภาษาเวียดนามว่า Bạn dùng đồ uống gì?
Bạn dùng đồ uống gì
ใช่ค่ะ รับเป็นอะไรดีคะ
ขอเป็นน้ำอัดลมแล้วกันครับ
โอ้โฮ ชอบจริงๆนะคะเนี่ย
ใช่ครับ
น้ำอัดลมนะคะ ก็จะพูดเป็นประโยคภาษาเวียดนามว่า Nước ngọt có ga
Nước ngọt có ga.
ใช่ค่ะ Nước ngọt có ga ก็คือน้ำอัดลมค่ะ
อืม
ต่อไปนะคะ ลูกค้าถามแน่ๆค่ะ ราคาเท่าไหร่
ใช่แล้วครับ
ใช่ไหมคะ ราคาเท่าไหร่นะคะ ภาษาเวียดนามก็จะพูดว่า Giá bao tiền
Giá bao tiền
ใช่ค่ะ Giá ราคา bao tiền เท่าไหร่เอง
ทั้งหมดนี้ สองร้อยห้าสิบ บาทครับคุณริน
โอ้โฮ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เราก็จะพูดว่า Giá hai trăm
Giá hai trăm
năm mươi
năm mươi
ใช่ค่ะ Giá hai trăm năm mươi ตามด้วยสกุลเงินด้วยนะคือ
นั่นก็คือบาทนั่นเองใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว Giá ราคา hai สอง trăm ร้อย năm mươi ห้าสิบ
แล้วก็ลงท้ายด้วยบาท
ใช่แล้วค่ะ
เป็น สองร้อยห้าสิบ บาทนั่นเอง
อืม
อืม ไม่ยากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แบบนี้ผมก็พอไปเปิดร้านสเต็กได้แล้วใช่ไหมครับคุณริน <laughs>
ได้สิคะ
สำหรับอาชีพร้านขายสเต็กนะครับ ถือเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าแน่นอนคุณจะต้องพบเจอกับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นคนไทย ชาวเวียดนาม หรือว่าชาวต่างชาติเอง และที่สำคัญนอกเหนือจากรสชาติของอาหารนั่นก็คือทักษะในการสื่อสารนั่นเองนะครับ จะเห็นได้ว่าภาษาเวียดนามไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะครับ เพราะการฟังคือจุดเริ่มต้นของการพูด และนี่คือรายการฟังให้ได้ศัพท์ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ